สวัสดีครับผมเอกครับก็วันนี้นะครับพามาดูนะครับ บรรยากาศนะครับก็ตำบลพรหมณีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเป็นบ้านสวนวิวเขาพรหมณีนะครับ ก็บรรยากาศหน้าแปลงนะครับเราก็เห็นกันบ่อยแล้วนะครับก็เป็นช่วงถนนนะครับกว้างเก้าเมตรแต่ผมพามาดูนะครับวันนี้ว่าแปลงที่ยังว่างอยู่นะครับมีแปลงไหนบ้างตอนนี้แปลงที่สิบสามครับสิบสองที่เรายืนอยู่นี้ครับแปลงที่สิบสองครับ <coughs> มีแปลงสิบสองครับแล้วก็สิบเอ็ด สิบเก้านะครับแล้วก็แปด ผมพามาดูจากบรรยากาศช่วงท้ายแปลงนะครับที่นี่ครับแปลงนี้ครับหันหน้าไปฝั่งทางทางทิศตะวันออกนะครับก็เป็นแปลงที่ดินหันหน้าที่ไปฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ เอ่อนี่คือช่วงท้ายแปลงครับ อ่าครับนี่ก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับนี่ครับแปลงนี้ข้อดีครับคือเราจะเห็นแนวเทือกเขาใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับทางด้านนี้นะครับเห็นทั้งหมดเลยครับภาพกว้างๆที่นี่นะครับก็จะเห็นกว้างกว่าที่อื่นนะครับ อ่า นี่เลยครับที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเขาครับเป็นเทือกเขาบรรยากาศดีแบบนี้นะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจะเห็นหมอกที่นี่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับอ่าแล้วก็ ต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปกางเต็นท์ไกลนะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเรามากางเต็นท์ที่นี่กันได้เลยนะครับดูจากทุ่งหญ้าแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าก็ที่ดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองร้อยตารางวาครับเป็นพื้นที่ขนาดครึ่งไร่หน้ากว้างยี่สิบลึกมาสี่สิบเมตรด้านหลังนี่เลยนะครับนี่เลยครับ อ่าครับแปลงนี้ก็พร้อมนะครับในเรื่องของไฟฟ้าประปาเรามีให้นะครับ อ่า นี่เลยครับขอบเขตก็อยู่ตรงนี้เลยครับนี่เลยครับตรงธงนี้นะครับนี่คือขอบเขตนะครับจากแปลงด้านนี้นะครับไปถึงธงสีชมพูด้านนี้นะครับ ไฟฟ้าที่เห็นนี่เป็นไฟฟ้าชั่วคราวนะครับที่เราต่อมาใช้ตรงสำนักงานชั่วคราวตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าจะใช้ชั่วคราวก่อน ลากต่อจากตรงนี้ได้ส่วนไฟฟ้าหลักเราจะเดินให้นะครับก็ขอระยะเวลาแป๊บหนึ่งครับในเรื่องของไฟฟ้าประปาแต่เบื้องต้นครับเรามีสำรองให้ลูกค้าใช้แล้วถ้าลูกค้าชอบปลูกสวนทำบ้านทำสวนนะครับและมีไฟฟ้าประปาที่นี่ค่อนข้างพร้อมและที่สำคัญครับมาทำสวนที่นี่คนเดียวก็ไม่เปลี่ยวนะครับไม่อันตรายลูกค้าจะเข้ามาทำสวนคนเดียวก็ได้ท่านผู้หญิงที่ชอบทำสวนนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับที่นี่สะดวกสบายครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองขับรถเป็นแค่สักแปดกิโลก็ถึงตัวเมืองนครนายกแล้วนะครับถ้าจะไปบ้านนาก็เก้ากิโลถึงเลยนะครับอนาคตดีครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เวย์ถนนสี่เลนนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่คือบรรยากาศท้ายแปลงนะครับเราดูหน้าแปลงกันมาสักพักแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับว่าด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงนะครับที่ดินตรงนี้ครับก็เสมอกันนะครับเสมอกันหมดเลยครับก็ไม่ต้องถมเพิ่มแล้วก็ได้นะครับตรงนี้ครับสามารถลงสร้างบ้านได้เลยลงต้นไม้ได้เลยครับแต่ที่สำคัญครับที่อาหาที่อื่นไม่ได้นะครับข้อดีของอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเนี่ยครับคือ ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือมีที่นี่ที่เดียวนะครับมีแค่ที่เดียวครับที่มองเห็นบรรยากาศวิวแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ บรรยากาศแบบนี้เลยครับท่านจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้สามร้อยหกสิบห้าวันแต่สิ่งที่สำคัญครับ ที่ดินวิวสวยขนาดนี้บ้านที่สวยครับท่านออกแบบได้นะครับสามารถลงที่นี่ได้เลยแล้วของเรานะครับเป็นที่ดินเงินผ่อนนะครับเราให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนี่ข้อเสนอพิเศษนะครับวันนี้จองเพียงแค่ สองหมื่น บาทนะครับ จองเพียงแค่ สองหมื่น บาทแปลงที่ลูกค้าถูกใจลูกค้าสามารถจองมาได้เลยนะครับจองเพียงแค่ สองหมื่น ท่านก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดได้เลยครับนี่เลยครับเห็นไหมครับแปลงนี้สิบสองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงที่สิบเอ็ดครับสวยไม่แพ้กันครับเพราะอยู่ติดกันเลยท่านใดที่ชอบพื้นที่ขนาดสักหนึ่งไร่นะครับก็สามารถจองสองแปลงได้แปลงนี้เลยครับ มาเลยครับนี่ครับแปลงนี้ครับพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยถ้าหนึ่งไร่หน้ากว้างสี่สิบลึกสี่สิบครับแปลงนี้สวยมากๆนะครับเพราะว่าหน้ากว้างได้ครับท่านใดที่อยากจะมีสระน้ำเป็นของตัวเองนะครับก็อาจจะขุดสระได้นะครับขุดสระได้ไว้สำหรับพักน้ำในตอนช่วงหน้าฝนนะครับสระน้ำไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ได้นะครับเพราะว่าถ้าพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยก็จะพอเหมาะพอดีในการที่จะทำได้นี่ครับลองนึกภาพดูนะครับว่าตอนนี้นะครับถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วมีบ้านสวนบ้านสวนแบบสบายๆที่นี่นะครับสามารถจัดสวนได้เข้าออกสะดวกถนนกว้างนะครับไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตก็มีอยู่แล้วครับไม่ลำบากมากแล้วก็ที่สำคัญครับวิวสวยขนาดนี้นะครับค่อนข้างจะหาได้ยากในอำเภอพรหมณีแต่ที่นี่นะครับเรามีให้นะครับนี่ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ ต้นไม้ที่นี่แต่ละต้นนะครับอายุก็ประมาณเกือบร้อยปีนะครับแต่ว่าต้นใหญ่ๆมากนะครับที่นี่ครับ อ่านี่คือบรรยากาศด้านหลังนะครับแปลงที่สิบสองครับนี่ครับแต่ที่สำคัญอยากให้ดูครับสิบสองนี่เห็นไหมฮะที่เราเห็นด้านหน้านะครับจะเป็นเทือกเขาใหญ่นะครับในวันที่อากาศดีๆครับแดดออกดีเราจะเห็นภูเขาตรงนี้ชัดมาก ครับ อ่านู่นนะครับเห็นไหมครับ เกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาจากตรงนี้นะครับแปลงที่สิบนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่สิบนะครับ เกือบเห็นเราเห็นภูเขานะครับเห็นเทือกเขาใหญ่เห็นเขานะครับเขาเพิ่มเขาพระนะครับเขาทุเรียนที่นี่เกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาจากตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นได้เลยครับลองนึกภาพดูนะครับถ้าวันนี้เรามีบ้านอยู่ที่นี่เนี่ยเห็นวิว